ผู้ชมคะการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงของไทยนั้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะโดยเฉพาะกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติเพราะว่าเราจะได้รักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีด้วยนะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะมีกระทงที่จะเตรียมไปลอยในวันพรุ่งนี้หรือยังถ้ายังไม่มีวันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมค่ะมาเรียนรู้การทำกระทงกันเพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะก็คืออาจารย์จักรพันธ์รูปงามแล้วก็น้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะสวัสดีอาจารย์และน้องๆด้วยค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
อาจารย์เสื้อสวยมาก
อ่า
ขอบคุณครับคุณผัดไทยก็เสื้อสวยไม่แพ้กันเลยนะครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อาจารย์คุณผู้ชมรู้ไหมเมื่อกี้ผัดไทยดูอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นประดิษฐ์เนาะแต่เราสงสัยว่าเล็กๆแบบนี้ทำมาจากอะไรถ้าเป็นของจริง
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บอกว่าเป็นกลีบดอกดาวเรืองอาจารย์ดึงมาให้ให้ผัดไทยดูพี่ผัดไทยดูสักกลีบให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
กลีบดอกดาวเรือง เล็กมากเลยนะคะ
เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเล็กแค่นี้อาจารย์เมื่อกี้สาธิตให้เราดูว่าสามารถที่จะทำพับได้เล็กแค่นี้นะคะเนี่ยแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเล็กกว่านี้ที่เอามาเรียงกันคือกลีบอะไรนะคะ
ครับ ดอกเข็มครับ
ดอกเข็มก็ได้ด้วยเออ
ดอกเข็ม คือใช้เฉพาะกลีบเขาเหรอคะ
ใช่ครับผม
ใช่ คนไทยนี่สุดยอดจริงๆอ่ะตื่นเต้น
อ่า สุดยอดมากแต่ก่อนอื่นอาจารย์ขาประเพณีลอยกระทงอยากให้อาจารย์พูดถึงความสำคัญของวันนี้ค่ะ
ครับผมก็เอ่อความสำคัญนะครับประเพณีลอยกระทงเนี่ยก็เป็นประเพณีที่เอ่อสืบทอดมายาวนานแล้วนะครับจากเอ่อหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานีแล้วนะครับก็เอ่อใน ที่ที่หลักฐานที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือในหนังสือเอ่อตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะครับหรือว่านางนพมาศที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับก็อ่าเป็นพระนิพนธ์ในสมัยรัชกาลที่สามนะครับก็ได้กล่าวถึงนางนพมาศนะครับก็คือได้คิดผลิตกระทงลอยนะครับเป็นรูปทรงเอ่อดอกบัวนะครับใช้กลีบพฤกษาและดาชาตินะครับคือกลีบดอกไม้ชนิดต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำมาติดนะครับประดิษฐ์เป็นรูปดอกบัวแล้วก็มีการแกะสลักนะครับมายุระคณานกวิหกหงส์นะครับก็คือเอ่อแกะ ผลไม้หรือว่าผักนะครับเป็น
ค่ะ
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 รูปนกนะครับจับจิกเอ่อเกสรดอกบัวอย่างงดงามมากเลยครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเอ่อนางนพมาศเนี่ยเป็นสนมของพระร่วงเจ้าในสมัยสุโขทัยใช่ไหมครับตามเอ่อตำรับที่ที่บอกไว้นะครับก็คือเอ่อก็เลยมีการทำกระทงนะครับสืบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับผม
อืม อือฮึ อืมก็คือมาจากนางนพมาศ ท่านนี้นี่เองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือคิดประดิษฐ์กระทงเป็นรูปทรงดอกบัวนะครับผมแต่
ค่ะ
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 ว่าเอ่อรูปทรงอื่นๆเนี่ยอาจจะมีมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะครับเราอาจจะยืมวัฒนธรรมมาจากอินเดียนะครับผมก็คือเอ่อการประดิษฐ์กระทงนะครับเพื่อขอขมาพระแม่คงคาหรือว่าเอ่อเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทนะครับผม
ค่ะ อื ม
ทีนี้กระทงแต่ละอันต้องบอกว่าสวยมากโดยเฉพาะด้านนี้อันนี้ใครเป็นคนทำคะ
ก็เอ่อเป็นนักศึกษานะครับที่เอ่อสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ศึกษาที่คณะครับอันนี้เป็นเอ่อนักศึกษาปีที่สามครับตอนนี้ไปตอนนี้เรียนจบแล้วครับทำงานเป็นครูแล้วครับผม
อ๋อ แล้วน้องๆประดิษฐ์อันไหนบ้างเอ่ย
น้องๆก็จะเป็นเอ่อผู้ช่วยประดิษฐ์กระทงเอ่อของเราในวันนี้นะครับเป็นกระทงใบตองดอกไม้สดครับผม
ทีนี้อยากหาอยากอยากถามน้องๆบ้าง
สาธิตอ่ะ
ว่าน้องๆเองก็จะต้องเคยประดิษฐ์กระทงที่ที่ใหญ่ ๆ แบบนี้ถูกไหมคะ แล้วเวลาเราจะก่อนที่เราจะประดิษฐ์เนี่ยน้องๆต้องมีการออกแบบก่อนไหมคะ
ต้องมีการออกแบบก่อนครับแล้วก็คุยกันปรึกษากันก่อนครับว่าต้องทำประมาณไหนต้องใช้เวลาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ประมาณเนี้ยครับ
แล้วปกติใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
ก็ถ้าคนเยอะนะครับก็ใช้เวลาก็ไม่นานครับแต่ถ้าแบบเราบุก
ไม่นานกี่วันหรอก
ประมาณหนึ่งถึงสองวันก็ได้กระทง
หนึ่งถึงสองวัน กระทงขนาดไหน
ใช่ครับ
ต้องใหญ่นะ
คะ
ก็กระทงประมาณประมาณเนี้ยก็ได้ครับ
หนึ่งถึงสองวัน เอาจริงๆนะ แค่พับไอ้เนี่ย แถวเดียวเนี่ย ก็ใช้เวลาอาทิตย์นึงแล้วหนูอะ
ใช่เขาเรียกเจียดใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> อย่างนี้เรียกว่าอะไรฮะ
เอ่อกลีบใบสีครับผม
ไอ้ไอ้ที่พับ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 บายส
อ่าอ๋อ
ี นี่มันใหญ่มากเลยนะ แต่อยากเห็นฝีมือน้องๆแล้วว่ะพี่ผาด
ให้น้องๆสาธิตเลยดีไหมเพราะเวลาเราก็ไม่มากเผื่อคุณผู้ชมจะได้แบบว่าเก็บ
ให้น้องๆสาธิตให้ดูหน่อยค่ะ
ครับผม
ไว้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
โอ้โห
อ่ะมาเชิญเลยค่ะ
ค่ะอ่ะ
ครับวันนี้
ค่ะ
ให้น้องๆลอง
จะเป็น
เป็นเป็นเป็นอะไรนะเขาเรียกกล้ว
ทำให้ดู
เป็นใช่ครับเป็นเอ่อ
ย ต้นกล้วย
กระทงกลีบบายสีครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ทำจากใบตองแล้วก็เอ่อปลายยอดเนี่ยจะเป็นดอกพุธครับผม
อืม
อ่าเดี๋ยว
ให้อ่ะให้น้องๆสาธิตทำให้ดู
อ่าน้องๆ ลองสาธิตทำให้ดูเลยนะครับ
เชิญลูกคนไหนคะ
เออ ทีนี้อยากถามน้องๆว่าทำไมน้องๆอ่ะ
ทำเลยครับทำเลยครับ
ถึงเลือกเรียนสาขานี้อ่ะ คือชอบโดยส่วนตัวหรือว่ายังไงคะ
ครับโดยส่วนตัวก็ชอบนะครับงานไทยนะครับก็ประมาณว่าเป็นการอนุรักษ์นะครับของวัฒนธรรมไทยด้วยอีกอย่างก็เป็นงานที่เราถนัดด้วยสร้างรายได้ด้วยครับ
เออ เริ่มจากความรักความชอบเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่สำคัญสร้างรายได้ชอบตรงนี้ล่ะ เออเดี๋ยวทางทางนู้นเขาทำกันเร็วมากเลยค่ะ
นี่ให้คุณผู้ชมดูสักอันลูกช้าๆเดี๋ยวช้าๆลูกช้าๆลูก <laughs> แม่จะดูจำด้วยอ่ะคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวเราเราตัดใบตองออกมาไซส์ประมาณนี้ก่อนประมาณสักสองนิ้วได้ไหมคะ
เอ่อ ประมาณสองนิ้วครับยาวแปดนิ้วครับ
สองนิ้วยาวๆอย่างนี้เนาะ ค่ะอ่ะลูกอ่ะแล้วก็ดอกพุธวางตรงปลายใช่ไหมคะช้าๆนะลูกนะเอ่อแล้วก็บีบอ่าจ้าเชิญค่ะแล้วก็หมุนเนาะหมุน
ดอกไม้ที่ใช้เป็นยอดคือดอกอะไรนะคะ
ดอกพุธ
ดอกพุธครับ
ดอกพุธ
อ๋อเก็บชายไหนพี่ผัดลองนะหนูหยิบพุธให้หน่อยค่ะไกล
นี่
เออประมาณนี้เอาวางตรงนี้ใช่ไหมคะ
ต้องวางเฉียง วางเฉียงครับ
คือโดย
เฉียงอ๋อ
ให้ปลายหันไปทาง
ปกติแล้วบายศรีเราต้องใช้กี่ชั้นคะอาจารย์
เฉียงอย่างนี้เนาะ
เอ่อเราจะนิยมเป็นจำนวนคี่ครับเลขมงคลนะครับผม
อืมเป็นเลขคี่
สามห้าเจ็ดเก้าอย่างนี้ครับผม
หมายถึงจำนวนชั้นแต่ละชั้นที่เอามาประกอบเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งช่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ตัวยอดเนี่ยครับสมมุติว่าบางอันนี้อันนี้คือไม่นับยอดนะครับก็จะเป็นเอ่อยอดนับเป็นหนึ่งแล้วก็ตัวลูกเนี่ยจะเป็นห้าอย่างนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือตัวลูกเนี่ยจะเอาเป็นเลขคี่เพื่อความเป็นมงคล
ใช่ครับผม
สูงที่สุดที่เคยทำมีกี่ชั้นนะ
ก็เอ่อ
แล้วก็ เก็บชายครับ
จะนับเป็นความไม่ได้นับจำนวนชั้นนะครับก็คือเป็นประมาณ
ค่ะ
สามสี่ เมตรแล้วครับผม
สามสี่เมตร
ใช่ครับผม
แล้วก็
เป็นกระทงขนาดใหญ่ครับคือฐานมันเนี่ยก็ประมาณเมตรครึ่งแล้วครับ
โอ้สวย
โอ้โห
แล้วก็ทำเป็นดอกไม้สดครับผม
เนี่ย
ล่างหน่อย
ดอกไม้สดหมดเลยใช้อันที่
ใช่ครับผม
สามสี่ เมตรที่อาจารย์ว่าน้องๆร่วมกันทำถูกไหมฮะใช้
แค่เนี้ย
ก็
ใช้เวลาทำนานไหมคะอาจารย์
โอ้สวยอ่ะ
ประมาณเตรียมประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับผมแล้วก็เอ่อน้องๆทำทั้งสาขาเลยครับก็คือทั้งสาขาเนี่ยมีประมาณ
ทั้งสาขา
เอ่อคัดเฉพาะยอดฝีมือทั้งสาขาเนี่ยเรามีหกร้อยคนมีนักศึกษาประมาณหกร้อยก็คัดมาประมาณห้าสิบคนเนี่ยครับผมที่มีฝีมือช่วยกันทำครับผม
ค่ะ อาจารย์ขาที่มหาวิทยาลัยของอาจารย์ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยไม่ได้เรียนสาขานี้
ขอดอก
ครับผม
แต่ว่าอยากเข้าร่วมมีชมรมมีการก่อตั้งเป็นชมรมขึ้นมาไหมคะ
เอ่อยังยังไม่มีครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเอ่อของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีสนับสนุนนะครับจะมีเอ่อการอบรมเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับเป็น
เนี่ย
ค่ะ
เป็นเอ่อตามปีงบประมาณนะครับผมแล้วแต่ว่าเอ่อบางปีเนี่ยอาจจะเป็นการสอนร้อยมาลัยหรือว่าเอ่อเป็นการสอนการประดิษฐ์กระทงเนี่ยครับผมขึ้นอยู่กับเอ่องบประมาณในแต่ละปีหรือว่าการจัดโครงการครับผม
ค่ะ โอ้โหคือแต่ละภาพที่ขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะสวยมากๆไม่ว่าจะเป็นกระทงแบบชั้นเดียวหรือว่าจะเป็นที่แบบสูงๆขึ้นไปมีการส่งประกวดบ้างไหมคะอาจารย์
ใช่ ครับผมก็ทางสาขานะครับก็ได้ส่งนักศึกษาเข้าประกวดตลอดนะครับผมก็เอ่อได้นักศึกษาเนี่ยได้รับรางวัลหลายรางวัลเลยครับทั้งเอ่อถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระนางเจ้า
นี่เป็นการเข้าช่ออัน
พระพันปีหลวงนะครับหรือว่าเอ่อถ้วย
ค่ะ
เอาเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับผม
อย่าเพิ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อนักศึกษาเราก็ไปคว้ารางวัลมามาหมดแล้วครับผม
โอ้โห ฝีมือจริงๆค่ะ
อ่ะขั้นนิดนึงค่ะตอนนี้นะเราได้เราได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราสอนคุณผู้ชมเข้าช่อนิดนึงอุ๊ยหนูเข้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรครับมี
อ่ะเอาวางใหม่ข้อหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูตามพี่ผัดไทยกับน้องๆ
อ่ะให้ดูอ่ะ กล้องขาช่วยหน่อยนะคะน้องทำเลยค่ะนี่เรียงใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่คือผ้านุ่งครับ
อ่ะ อ่าฮะ
อ๋อผ้านุ่งเขามีผ้านุ่งด้วย
ใช่ครับ
ช้าๆลูกช้าๆเออ อ๋อฮะ
ลักษณะจะพับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็พับห่มเข้าไป จากนั้นก็จะกลัดนะคะ
แล้วก็ทับ
ก็ทับไปอีกทีละสองชั้นแบบนี้
ใช่ครับสองก็ได้ครับหนึ่งก็ได้ครับ
อืม
หนึ่งก็ได้สองก็ได
อ่า
้
ถ้าต้องการละเอียดมากเราก็ห่มทีละชั้นนะครับผมแต่ว่าถ้า
อ๋อ อ๋อ
นี่ห่ม
เราทำเพื่อจำหน่ายเนี่ยเราก็เอ่อสักเราเข้าสักสามสามลูกแล้วก็ห่มหนึ่งครั้งก็ได้ครับผม
พอละ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมก็จะได้แบบนี้ให้ดูของขวัญ
นี่สวยมากเลยอ่ะ นี่สวยมากเลยยากไหมคะพี่ผัดไทย
ไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหม
ถ้าพี่ทำได้ทุกคนทำได้
นี
เพราะว่างานประดิษฐ์อย่างเงี้ยสำหรับเราอ่ะไม่ค่อยได้ทำเนี่ยจะค่อนข้างแบบไม่นะมันจะยากแต่เห็นน้องทำแล้วเนี่ยทำได้ค่ะคุณผู้ชมลองดูเราก็ทำทีนี้เราก็ทำกลีบให้เขาได้เรื่อยๆใช่ไหมคะสวยเนาะ
่ คือจริงๆอุปกรณ์ในการทำอ่ะมันก็ไม่ได้มีเยอะนะคะใช่ไหมคะ
ครับผม
มีหยวกกล้วยมีดอกไม้ตามที่คุณผู้ชมชื่นชอบเลยแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นดาวเรือง
ใช่ครับผม เอ่อดอกดาวเรืองคือดอกหรือดอกไม้ที่มีชื่อมงคลนะครับดอกดาวเรืองดอกเฟื่องฟ้าอย่างนี้ครับ
บานไม่รู้โรยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บานมิโรยใช่ครับผม
อ่ามีใบตองอย่างนี้แต่ว่าอันที่น่าสนใจพี่ผัดขาด้าน
ครับ
จ๊ะ
หน้าของพี่ผัด
อ๋อเหรอ
อันนั้นไงที่อาจารย์กำลังหยิบ
ไหน
อันนี้คือทำมาจาก
อุ้ยอันนี้มันคือหยวกกล้วยกับไอปลีกล้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับเป็นปลีกล้วยนะครับ
ปลีกล้วยที่กินกับผัดไทยอะนะ
ใช่ครับก็ทำให้คุณหมาไทยเวลากล้วยนะครับที่เรากินแล้วเนี่ยเอ่อเราจะไม่ใช้ด้านนอกครับที่เป็นเปลือกหุ้มเนี่ยมันจะแข็งไม่อร่อยใช่ไหม
เออ ค่ะ
ค่ะ
ครับเราก็เอ่อเอาด้านในที่ขาวอ่อนที่เราเอาไปรับประทานกับผัดไทยแล้วเนี่ย
ค่ะ
แบ่งแยกไว้ใช่ไหมครับเราก็เอาเอ่อแยกสีส่วนที่มันแข็งกินไม่กินไม่ได้ครับเอามาประดิษฐ์เป็นกระทงนะครับผมเป็น
ค่ะ
อ๋อ
ลักษณะของรูปทรงดอกบัวเห็นไหมครับ
นี่ ให้คุณผู้ชมดูนะ
เอ่อ
นี่สวยมาก
ข้อดีของหยวกกล้วยนะครับด้านในเนี่ย เขาจะเป็นสี แดงอ่อนๆเรื่อยๆแล้วก็กลีบด้านนอกสุดเนี่ยมันจะแดงเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ดู
ค่ะ ค่ะ
มีมิติของสีด้วยนะครับผมเวลาเรา
ค่ะ
โอเค
ประดิษฐ์แล้ว
ก็ดูเป็นการไล่สีแบบนี้เลย
เสียดายนะหมดเวลาแล้วอ่ะ
สวยงามมาก เออจริงๆอยากให้สอนอีกอยากคุยกับอาจารย์แล้วก็น้องๆเพิ่มอีกแล้วที่ทำทำมาน้องๆมีการทำขายบ้างไหมคะ
ค่ะ
มีครับ
มีทำขายปีนี้ทำขายด้วยไหมคะ
ทำครับที่เอ่อเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับก็ฝากผู้เอ่อทุกคนนะครับไปอุดหนุนได้นะครับ
อาจารย์คะถ้าอยากติดตามผลงานของอาจารย์แล้วก็น้องๆสามารถไปติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ใช่
ครับก็ที่เพจสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ศึกษานะครับแล้วก็ที่เพจคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับผม
เฟซบุ๊ก ก็คือจักรพันธ์รูปงาม
เฟซบุ๊ก ของผมก็จักรพันธ์รูปงามครับผม
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์แล้วก็น้องๆทุกๆคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค